สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้า วันนี้ก็มาเจอกันเวลาเดิมนะเจ้าเนาะหันก็เวลาที่เรามีช่องทีวีเป็นของตัวเก่านะเจ้าแล้วก็ด้วยการที่ใจมือถือของเราเนี่ยสื่อสารนะคะเจ้าความดีของเราการช่วยเหลือแบ่งปันออกไปนะเจ้ามันดีขนาดไหนนะเจ้าฉะนั้นแล้ววันนี้นะเจ้าครูนูเองก็เป็นคนพะเยานะเจ้าและก็มีความรู้สึกว่า ยุคนี้นะเจ้ามันเหมือนกับว่า ถ้าเฮาฮ้องกันก็คือยุคโควิดเนาะฉะนั้นแล้วยุคนี้นะเจ้ามีคนเยอะแยะมากมายนะเจ้าอยากที่จะมีความฝันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเจ้าหรือบางคนนะเจ้ามีความรู้สึกว่าอยากจะกลับมาอยู่บ้านนะเจ้ายุคนี้เป็นยุคที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนแล้วนะเจ้าเราต้องเห็นนะเจ้าวิกฤตนะเจ้าว่ามันสามารถที่จะสร้างโอกาสให้กับเรานะเจ้าใครที่เป็นคนพะเยานะเจ้าหรือว่าเป็นคนภาคเหนือนะเจ้าคุณนูเชื่อว่าทุกคนมีความฝันที่อยากกลับมาอยู่บ้านนะเจ้าเพราะว่า หลายๆคนนะเคยแบบไปทำงานกรุงเทพหรือว่าไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนมานักแล้วเนาะครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งนะเจ้าที่ออกไปทำงานนะเจ้าแบบต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะเจ้าไต้หวันเนาะครูนูไปมาแล้วที่นี่พอมาช่วงหนึ่งมีความฝันอยากจะกลับมาอยู่บ้านนะเจ้าแล้วก็พอมาเจอช่วงนี้เลยทำให้เราได้อยู่บ้านแบบถาวรนะเจ้าสวัสดีทุกๆคนนะคะครูนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่รักการเรียนรู้ทุกคนก็รู้ว่าถ้าเราไม่รักการเรียนรู้อ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะแบ่งปันความรู้นั้นออกมาได้ใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วทุกคนวันนี้รู้ไว้เลยนะคะว่ายุคนี้บางคนคิดว่าเป็นยุควิกฤตแต่จริงๆคุณรู้หรือเปล่าว่ายุคนี้แหละมันเป็นยุคที่สามารถที่จะทำให้คุณน่ะมองเห็นโอกาสมากมายในยุคนั้นนะคะวิกฤตมันทำให้เราเจอโอกาสค่ะทุกคนใครเข้ามาแล้วนะคะทักทายครูนูได้นะคะแล้วก็ ช่วยแบ่งปัน แชร์ครูนูออกไปได้เลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะทุกคน ทุกครั้งที่เราได้ออกมาแบ่งปันเราก็มีความสุขนะคะทำอะไรก็ตามนะคะทุกคนจงทำด้วยความสุขของคุณค่ะยิ่งคุณทำด้วยความสุขอ่ะ คนที่เขามาเห็นเราอ่ะเขาก็รับรู้ได้ถึงพลังแห่งความสุขพลังแห่งความแบบที่เราอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆออกไปนะมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะครูนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะทุกคนใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็สามารถทักทายครูนูได้แล้วก็แชร์แบ่งปันครูนูออกไปได้เลยนะคะ การทำดีนั้นมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะคะหลายคนวันนี้อาจจะอยู่ไกลบ้านหรือว่าอาจจะอยู่ห่างไกลครอบครัวอาจจะมีความคิดถึงนะคะยุคโควิดครูนูว่าเป็นยุคหนึ่งที่แบบสามารถที่จะทำให้เราอะ ทำความฝันของเราให้เกิดได้ง่ายนะคะและครูนูรู้ค่ะว่ามีใครอีกเยอะแยะมากมายนะคะที่ต้องการขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะและเอ๊ะฉันจะสามารถทำยังไงเพื่อให้ตัวฉันขึ้นมาบนออนไลน์ในยุคนี้เพราะว่าการที่เราหลายๆคนยังไม่กล้าที่จะขึ้นมาอยู่จุดนี้นะคะมันทำให้เราเหมือนพลาดสิ่งดีๆพลาดโอกาสดีๆค่ะฉะนั้นแล้วในเมื่อมันเป็นยุคโควิดแต่เราอ่ะไม่ได้มองถึงตรงนั้นเราไม่โฟกัสโควิดแต่เราโฟกัสโอกาสของเราค่ะฉะนั้นวันนี้ครูนูจะแบ่งปันโอกาสให้กับทุกๆคนนะคะเดี๋ยวครูนูขอแชร์แบ่งปันออกไปก่อนเนาะอย่าลืมที่จะสนับสนุนตัวคุณเองนะคะทุกคน เราอ่ะควรที่จะรักและสนับสนุนตัวเองครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะก็เป็นลูกชาวนาชาวไร่นะคะเป็นคนพะเยาเนาะเป็นคนอำเภอจุนนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเคยใฝ่ฝันไว้ว่าวันหนึ่งอ่ะเราอยากที่จะกลับมาอยู่บ้านมาดูแลครอบครัว และวันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวครูนูขอแชร์ตัวเองก่อนนะคะครูนูนะคะมาอยู่บนโลกออนไลน์มาอยู่บนโลกโซเชียลนะคะแล้วก็มีใครเยอะแยะมากมายค่ะที่ถามเข้ามานะคะว่าครูนูอยากจะ ขึ้นมาเป็นโค้ชเป็นครูเป็นแบบสามารถที่จะส่งต่อเรื่องราวดีๆแบบนี้เหมือนที่ครูนูทำอ่ะสามารถที่จะทำได้ยังไงนะคะเดี๋ยวครูนู แชร์ตัวเองไปอีกแป๊บนึงเนาะ <laughs> ใครเข้ามาแล้วสามารถทักทายสอบถามครูนูได้เลยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะเราได้มาเจอกันนี่ถือว่าเราโคตรยอดเยี่ยมนะคะยิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะทุกคนครูนูแชร์ตัวเองออกไปแล้วนะคะ เห็นไหมว่ายุคนี้ การที่หลายๆคนเคยมีความฝันนะคะว่าฉันอยากจะเป็นดาราฉันอยากจะเป็นนักร้องฉันอยากจะเป็นแม่ครัวนะคะสวัสดีค่ะครูยุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะครูยุ้ยสวัสดีปีใหม่นะคะรักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยค่ะที่มาส่งให้กับครูนูนะคะครูนูโคตรมีความสุขเลยค่ะที่เราได้อยู่บ้านแล้วทีนี้เราสามารถส่งต่อสิ่งดีๆนี้ออกไปนะคะขอบคุณนะคะครูยุ้ยรักและขอบคุณครูยุ้ยและก็ทุกพลังใจทุกสายตาทุกยอดวิวทุกยอดไลค์ทุกยอดแชร์นะคะปีนี้เป็นปีมั่งคั่งร่ำรวยสำหรับครูนูมากๆเลยค่ะครูนู แบบมีความซาบซึ้งขอบคุณครูนูนะคะ <laughs> ขั้นแรกเราต้องซาบซึ้งขอบคุณในตัวของเราเองก่อนเนาะสวัสดีเจ้าสวัสดีค่ะโค้ชทีมขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูวันนั้นครูนูไปไลฟ์นะคะทุกคนไม่ได้ยิง ad เลยแล้วก็มีคนดู 5,000 กว่าคน 5,000 วิวทุกคนคิดดูแล้วเราก็รู้สึกอุ๊ยซาบซึ้งเหลือเกินว่ากับการที่เราทำความดีเนี่ยวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราก็ทุกคนไม่ได้ยิง ad สักบาทเลยนะคะแล้วว่า มีคนแชร์ออกไปแต่ว่ามียอดวิว 5,000 กว่าวิวแบบนี้ค่ะมันมีความรู้สึกว่าอุ๊ยฉันโคตรโชคดีอ่ะฉันได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าในเมื่อยุคนี้มันเป็นยุคโควิดมีหลายคนที่กำลังจิตตกมีหลายคนที่อยากจะขึ้นมาเป็นเหมือนเราเป็นเหมือนโค้ชพิมพ์เป็นเหมือนครูยุ้ยนะคะมาสร้างรายได้บนออนไลน์มาต่อยอดธุรกิจมาต่อยอดตัวเองนะคะฉะนั้นวันนี้มันเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆเลยถ้าเราอยากที่จะเตรียมพร้อมนะคะว่าอุ้ยฉันจะทำยังไงที่จะขึ้นมาอยู่บนออนไลน์เหมือนครูนูเหมือนครูยุ้ยเหมือนโค้ชพิมพ์นะคะจะทำยังไงเอ่ยนะคะครูนูมี3วิธีค่ะที่ทำให้คุณนะคะสามารถที่จะขึ้นมาอยู่จุดนี้มาเป็นเหมือนครูนูมาเป็นเหมือนโค้ชพิมพ์มาเป็นเหมือนครูยุ้ยนะคะหรือว่ามาเป็นเหมือนคนสำเร็จที่คุณต้องการนะคะแค่เราได้มาเจอกันเนี่ยมันก็โคตรสุดยอดแล้วค่ะทุกคนถ้าวันนี้คุณมาเจอครูนูคุณจะสามารถไปเจอคนที่คุณถูกจริตมาถูกทางแล้วนะคะทุกคนมาถูกทางแล้วค่ะคือถ้าเราได้เจอใครสักคนหนึ่งที่มัน ทำให้เราได้เจอประโยชน์เราจะสามารถพาตัวเองไปถึงสิ่งที่ดีๆได้นะคะถ้าวันนี้เรายังอยู่แต่เรื่องลบๆยังเสพแต่วิกฤตวิกฤตอะไรแบบนี้นะคะแล้วไม่มองเห็นโอกาสเราก็จะมองเห็นแต่วิกฤตค่ะแต่วันนี้เรามาเจอกันมาเจอครูนูมาเจอครูยุ้ยมาเจอโค้ชพิมพ์นะคะมาเจอคนสำเร็จมากมายที่เขานำสิ่งดีๆมาแชร์ให้คุณถ้าคุณได้มาเจอแล้วหมายความว่าชีวิตของคุณกำลังรุ่งพุ่งทะยานแน่นอนค่ะ ฉะนั้นมีใครเยอะแยะเลยนะคะที่ inbox มาสอบถามครูนูว่าอยากจะทำออนไลน์นะคะเอ๊ะฉันจะต้องเตรียมพร้อมยังไงนะคะสิ่งแรกเลยที่ทุกคนนะคะควรที่จะเตรียมพร้อมก็คือคุณต้องถามเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เนี่ยอย่างเช่นการออกมาไลฟ์สดนะคะการออกมาทำออนไลน์การออกมาทำคอร์สออนไลน์หรือว่าแม้กระทั่งการมาต่อยอดธุรกิจของคุณนะคุณจะต้องไปถามคนที่ใช่นะคะคือ คนที่เขาทำก่อนหน้าคุณค่ะ ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณอยากจะขึ้นมาทำออนไลน์แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคนรอบข้างของคุณเพื่อนคุณเพื่อนทำงานของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามค่ะคุณไปถามคนที่เขายังไม่เคยทำอ่ะนั่นมันก็หมายความมันไม่ถูกทางเลยใช่ไหมคะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะเตรียมพร้อมกับการขึ้นมาทำอะไรอยู่บนออนไลน์นะคะเพราะยุคนี้แม้กระทั่งการซื้อขายนะคะการทำแฟรนไชส์เมื่อก่อนเราจะต้องแบบไปซื้ออะไรเยอะแยะมากมายไปลงทุนเยอะคุณว่างั้นเนาะเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งลงทุนในโลกออฟไลน์เราจะต้องใช้ทุนเยอะมากๆแต่ยุคนี้เห็นไหมอย่างครูนูออกมาในช่องครูนูเนี่ยครูนูก็ไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะคะมาสร้างเพจแบบนี้แถมสามารถสร้างรายได้ได้อีกด้วยนะคะ มันเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมมากๆถ้าคุณไม่ใช้ประโยชน์ในยุคนี้คุณพลาดมากๆเลยค่ะฉะนั้นการที่เราจะขึ้นมาเราต้องไปถามคนที่เขาเคยทำมาก่อนและทำแล้วมีความรู้สึกว่าอุ๊ยมันดีจริงๆนะคะอย่างครูนูนี่ครูนูบอกทุกคนได้เลยค่ะว่าการทำออนไลน์มันดีจริงๆค่ะมันทำให้คุณไม่ได้ใช่แค่เปลี่ยนแต่ตัวของคุณเองแค่มาออกมาไลน์แบบมายิ้มมาแบ่งปันแบบนี้นะคะแต่มันสามารถปรับเปลี่ยนจิตใจของคุณปรับเปลี่ยนความคิดของคุณได้ด้วยอ่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าที่จะขึ้นมาแล้วอาจจะยังแบบยังกลัวๆยังกล้าๆนะคะแล้วทีนี้ไปถามแฟนบ้างแฟนก็ยังไม่เคยทำถามพ่อถามแม่บ้างถามเพื่อนบ้านบ้างหรือว่าถามเพื่อนที่ทำงานไม่มีใครเคยทำเขาก็ต้องบอกคุณว่าเอ้าจะมาทำทำไมยุคเนี้ยเป็นยุคโควิดจะทำอะไรได้อะไรก็ไม่ดีไปหมดเศรษฐกิจก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะขอบคุณมากนะคะครูยุ้ยขอบคุณนะคะรับเลยค่ะความสดใสนะคะ <laughs> ฉะนั้นวันนี้ถ้าเรารู้ในจุดนี้แล้วพอเรามาถามครูนูก็ได้ถามครูยุ้ยก็ได้ถามโค้ชพิมพ์ก็ได้หรือไปถามคนที่คุณไปเจอคนโค้ชครูต่างๆอ่ะว่าการทำออนไลน์มันดียังไงนะคะมันไม่ใช่แค่ทางรอดของคุณแต่มันจะเป็นทางรวยทางมั่งคั่งของคุณนะคะและมันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถหาได้จากที่ไหนค่ะ จงถามคนที่ใช่คนที่เขาเคยทำมาก่อน ถ้าอยากจะเตรียมพร้อมที่จะทำออนไลน์ แต่ไปถามคนที่ไม่เคยทำเขาก็ต้องฉุดให้คุณไม่ทำแน่นอน เขาก็จะบอกคุณว่าไม่ต้องไปทำหรอกยุคนี้ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วทำอะไรก็แบบไปไม่ได้ไม่รอดอะไรแบบนี้นะคะ อย่าไปเชื่อนะคะ เพราะว่าเราอ่ะจริงๆแล้วเราเป็นคนกำหนดชีวิตของเราด้วยตัวของเราเองค่ะ เราถามคนที่ใช่เขาก็จะบอกทางที่ใช่ให้กับเรานะคะ สิ่งที่สองเลยนะคะ วันนี้การที่คุณอยากจะเตรียมพร้อมกับการทำออนไลน์นั้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่ง่ายมากค่ะ ก็คือแค่คุณมีความเชื่อค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ คุณก็ต้องเชื่ออยู่แล้ว อย่างเช่นวันนี้ยุควิกฤตโควิดบ้าง ยุควิกฤตนู่นนั่นนี่บ้างนะคะ จริงๆแล้วอย่างที่คุณนูไลฟ์ไปเมื่อวานเนาะว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเรา มันอยู่ที่ว่าตัวเราอ่ะให้ค่าหรือว่ามองใช้วิทัศนคติต่อเหตุการณ์นั้นยังไงใช่ไหมคะ ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวของเราอ่ะ เชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจของเราดี เชื่อมั่นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็เป็นคนขายดีอ่ะ ฉันก็เป็นคนเก่งอ่ะ ฉันอยู่ได้อ่ะ ฉันอยู่รอด และฉันสามารถมั่งคั่งร่ำรวย และสามารถที่จะส่งต่อสิ่งดีๆออกไปสู่โลกใบนี้ได้อ่ะ นั่นมันเป็นความเชื่อค่ะ อย่างครูนูเองนะคะ ครูนูก็เจอวิกฤตเหมือนทุกๆคนค่ะ แต่เราอ่ะรู้ว่าทุกวิกฤตที่มันเข้ามาหาเรา มันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราแบบเจอโอกาสมากมายนะคะ เพราะทุกครั้งนะคะที่คุณเจออุปสรรค คุณเจอวิกฤต คุณเจอเรื่องท้าทาย คุณเจอบททดสอบนั่น หมายความว่าเขากำลัง แบบมากระตุ้นคุณหรือว่ามาบอกคุณว่าคุณควรที่จะปรับปรุงตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับยุคของโลกใบนี้นะคะ ยุคเปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนไป ทุกคนเปลี่ยนไปแล้ว คนที่จะอยู่ได้ คนที่จะรู้รอด คนที่จะอยู่รอด <laughs> ก็คือคนที่ปรับตัวได้และมีความเชื่อนะคะ ความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ วันนี้ถ้าคุณมีความรู้สึกว่ากิจการของคุณน่ะยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่อยู่แล้ว ขายดิบขายดีอยู่แล้ว และพอคุณมาเจอยุควิกฤตแล้วมีคนมาพูดกับคุณบ่อยๆอ่ะ แต่ความเชื่อของคุณเชื่อไปตามคำพูดของคนอื่นแบบนี้คุณก็จะไปตามเขาค่ะ คือเราทุกอย่างมันเป็นไปตามความเชื่อของเราแล้วทั้งนั้นนะคะ ฉะนั้นวันนี้รู้ไว้เลยนะคะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องรักษาความเชื่อของเราให้อยู่ยงคงกระพันรักษาความเชื่อในด้านดีของเราเท่านั้นค่ะ วิธีคิดเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ บางครั้งบางคนอาจจะเก่ง อาจจะมีทักษะเยอะแยะมากมายนะคะ แต่รู้ไว้เลยถ้าเราเก่งขนาดไหน แต่วิธีคิดของเราไม่ผ่าน เราก็ไม่สามารถที่จะพาชีวิตของเรามาทำอะไรอยู่บนออนไลน์ หรือแม้กระทั่งทำออฟไลน์ก็เถอะ ความเชื่อเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและสำคัญมากๆเพราะความเชื่อจะทำให้คุณทำแบบมีวิธีการตามมาวิธีการที่ถูกต้องแน่นอนค่ะฉะนั้นคุณต้องเชื่อในด้านดีด้านบวกเท่านั้นนะคะไม่ต้องไปสนใจ เหตุการณ์ภายนอกนะคะครูนูก็ที่ครูนูพูดได้ก็คือว่าเราฝึกฝนตัวเองนะคะเราฝึกฝนตัวเองนะคะเชื่อไปเลยค่ะถ้าเราไม่ยอมที่จะหยุดฝึกฝนเราสามารถที่จะยิ่งใหญ่ได้เหมือนคนสำเร็จทั่วไปนั่นแหละค่ะเพราะทุกคนเขาก็ผ่านวิธีคิดที่แบบผิดๆมาแต่พอเราได้รู้ว่าวิธีคิดผิดๆมันไม่ได้มีผลกระทบดีๆกับชีวิตเราเลยฉะนั้นเราก็ต้องคิดดีไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะน้องโบ๊ทขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูสวัสดีปีใหม่นะคะน้องโบ๊ทขอบคุณมากๆเลยนะคะรักและขอบคุณทุกพลังใจนะคะแล้วก็ข้อ3เลยนะคะเตรียมตัวให้พร้อมแบบไหนถึงจะขึ้นมาอยู่ออนไลน์ในยุคโควิดนะคะครูนูแบบอยู่ตามชนบทเนาะเมื่อก่อนนะคะมีแต่คนที่แบบไม่ได้อยู่บ้านน่ะแบบอย่างรุ่นลูกเราหรือว่ารุ่นเราก็ตามเถอะไปทำงานไกลบ้านนะคะไปทำงานเมืองนอกบ้างหรือว่าไปเป็นแรงงานไทยเหมือนคุณนูไปเป็นแรงงานไทยในต่างแดนเนาะ10 กว่าปีคุณคิดดูแล้วจริงๆแล้วทุกคนอ่ะมีความใฝ่ฝันที่ว่าวันหนึ่งอ่ะฉันจะต้องกลับมาอยู่บ้านแต่พอยุคนี้เวลาที่เราออกไปข้างนอกนะคะขอบคุณมากนะคะน้องโบ๊ทเราจะเห็นค่ะคุณนูอยู่ตามชนบทนะคะทุกคนที่อยู่ไม่ว่าที่ไหนก็ตามเถอะเนาะเวลาที่เราไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เห็นว่ามีคนอ่ะเข้ามากลับมาอยู่บ้านเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็มาทำแบบร้านกาแฟบ้างมาทำร้านอาหารบ้างอะไรแบบนี้นะคะนั่นก็เป็นการดีค่ะเพราะว่าทุกคนอ่ะ คิดดีก่อนใช่ค่ะเราต้องคิดดีไว้ก่อนเพราะจริงๆแล้วความคิดของเราอ่ะมันคิดอยู่ตลอดเวลาถ้าเราเปลี่ยนความคิดที่มันแบบสับสนวุ่นวายหรือว่ากังวลเปลี่ยนมาเป็นการคิดบวกคิดดีจะยิ่งดีมากๆเลยเนาะ เวลาที่ออกไปข้างนอกเห็นคนมาทำซุ้มทำการค้าขายอยู่ที่บ้านมันเป็นสิ่งที่ดีแต่มันจะดีมากไหมถ้าเรามีกิจการของเราแล้วเอามาไว้บนออนไลน์แบบนี้นะคะ หรือวันนี้ใครที่ยังไม่รู้ที่จะทำอะไรก่อนนะคะรู้หรือเปล่าว่าสินค้าที่ขายดีที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละอย่างครูโนเองนะคะก็ขายเสื้อผ้าตามตลาดแล้วก็เอาไปขายใน Shopee บ้างนะคะแล้วก็เอาไปขาย Lazada บ้างแล้วก็เอามาขายออนไลน์บ้างแบบนี้นะคะเห็นไหมว่าเราก็สามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้นะคะไม่ต้องแบบมีความรู้สึกว่าอุ๊ยฉันยังไม่รู้จะขายอะไรนะคะสิ่งแรกถ้าเรายังไม่รู้จะขายอะไรอย่างแท้จริงอ่ะเราก็มาขายตัวเองเหมือนที่คุณครูขายนี่เลยค่ะเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองนะคะเพราะว่าการที่เราเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองตลอดเวลานั้นมันแบบสามารถที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองไปได้อย่างยอดเยี่ยมแน่นอนค่ะจริงๆแล้วนะคะถ้าบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันก็เก่งอยู่แล้วอ่ะฉันไม่ต้องเรียนรู้เยอะก็ได้นะคะเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่ายุควิกฤตนี้ยุคโควิดเนี่ย มันจะมีนานขนาดไหนหรือว่ามันจะกลับเป็นหายหายเห็นไหมเมื่อก่อนมันก็ยุคแรกโควิดคุณยุคแรกผ่านไปแล้วใช่ไหมมันก็มาอีกใช่ไหมหมายความว่าต่อไปนี้โลกใบนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะเราก็ควรที่จะเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองตลอดเวลานะคะอย่าให้แบบตัวเองหยุดที่จะพัฒนาเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าการที่เราจะพัฒนาตัวเองเนี่ยวันไหนที่เราจะสำเร็จยิ่งใหญ่นะคะแต่เราสำเร็จทุกๆวันอยู่แล้วนะคะอย่างครูนูนับทุกความสำเร็จมันโคตรทำให้เรารู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เรานับทุกความสำเร็จมันดีใจมัน ภูมิใจในตัวเองขอบคุณตัวเองทุกครั้งที่ไม่หยุดที่จะพัฒนานะคะครูนูทำแบบทำไม่หยุดนะคะแต่มันครั้งอาจจะยังไม่ถึงเป้าใหญ่ที่เราต้องการเราก็แค่รู้ว่าอุ๊ยหรือว่าฉันต้องทำเยอะกว่าเดิมนะคะยุคนี้มันเป็นยุคที่เราควรที่จะทำงานหนักมากๆไม่ใช่ให้เป็นทำงานหนักโลกภายนอกนะคะทุกคนจะต้องมาเรียนรู้ฝึกฝนโลกภายในของตัวเองให้ดีอย่างยอดเยี่ยมค่ะเพราะว่า เป็นยุคโซเชียลนี้เนาะ มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเข้ามาถ้าเราไม่ฝึกฝนจิตใจของเราไม่เรียนรู้มันจะยิ่งทำให้เราปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเศรษฐกิจหรือว่าไป กับคำพูดของคนอื่นไปกับ วิกฤตต่างๆที่คนอื่นเอามาใส่หูเราอะค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะต้องเรียนรู้ฝึกฝนโลกภายในของคุณด้วยนะคะและรู้ว่าความสำเร็จของเราทุกคนนั้นมันมีระยะเวลาค่ะจงรอคอยแล้วก็ฝึกฝนตัวเองต่อไปนะคะทุกคนลุยลุยลุยนะคะลุยทุกทุกก้าวค่ะลุยลุยไปเลยนะคะเจอสิ่งที่มันผิดพลาดล้มเหลวหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่เราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะแต่เราต้องรู้ว่าทุกครั้งที่มันเกิดอะไรขึ้นมากับเรามันเกิดมาเพื่อเราเพื่อที่จะให้เราเก่งขึ้นดีขึ้นและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นในทุกวันนะคะครูนูรู้ว่าทุกๆคนนะคะฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะและต้องการสำเร็จยิ่งใหญ่และรู้ว่าอยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะการที่เราเตรียมพร้อมไว้นะคะมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะต่อไปในวันข้างหน้าไม่ว่าอะไรอะไรเนาะก็พลาดไม่ได้แล้วอ่ะที่ว่าจะขึ้นมาในยุคนี้ในยุคออนไลน์นี้นะคะฉะนั้นแล้ว3วิธีนี้นะคะจะทำให้คุณเตรียมตัวเตรียมพร้อมนะคะกับการขึ้นมาทำออนไลน์ในยุคโควิดนะคะ คุณหนูเชื่อว่าใครหลายๆคนที่ต้องการมาอยู่ในโลกออนไลน์แล้วก็อยู่บ้านแบบคุณหนูนะคะอยู่บ้านด้วยได้ตังค์ด้วยสามารถที่จะส่งต่อความรู้ได้ด้วยนะคะทุกการพัฒนาของเราทุกความก้าวหน้าของเราสามารถส่งต่อได้ทุกความสำเร็จของเรา สามารถที่จะส่งต่อให้กับผู้คนได้นะคะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่คุณควรที่จะเตรียมพร้อมคือหากคุณอยากจะขึ้นมาทำออนไลน์นะคะในยุคโควิดนี้นะคะคุณควรที่จะถามคนที่ใช่คนที่เคยทำมาก่อนคนที่เขาทำอยู่แล้วนะคะอย่าไปถามคนที่ไม่เคยทำอย่าไปถามคนที่แบบเป็นนักดับฝันเด็ดขาดเพราะคุณจะไม่สามารถที่จะได้ทำฝันของคุณในยุคนี้นะคะและก็สิ่งที่สองนะคะคุณจะต้องมีความเชื่อนะคะว่าคุณทำได้แน่นอนคุณสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะคะเชื่อไปเลยว่าทุกครั้งที่คุณได้ลงมือทำทุกครั้งที่คุณได้เรียนรู้ทุกครั้งที่คุณได้ฝึกฝนนะคะ มันเป็นสิ่งที่จะพาคุณก้าวไปข้างหน้าแน่นอนค่ะ วิธีคิดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คิดไปเลยว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในโลกยุคนี้ เชื่อมั่นทุกความสำเร็จของคุณนะคะ ถึงแม้คุณจะเก่งอะไรเยอะแยะมากมายโลกภายนอกนะคะ แต่ถ้าคุณยังมีวิธีคิดเดิมๆ วิธีคิดที่ผิดๆ คุณก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ในยุคออนไลน์เช่นกันค่ะ และสิ่งที่ 3 คุณควรที่จะเรียนรู้ฝึกฝนโลกภายในของคุณนะคะ ฝึกฝน ฝึกฝนทำซ้ำทำซ้ำทำจนคุณเชี่ยวชาญนั่นแหละค่ะ เราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าเราจะสำเร็จวันไหน เราจะสำเร็จยิ่งใหญ่ตอนใดนะคะ เพราะทุกคนนั้นนะคะ มีระยะเวลาการเติบโตนะคะ แม้กระทั่งการปลูกต้นไม้เนาะต้นไม้ชนิดเดียวกันนะคะ การปลูกแล้วก็การเติบโตก็ไม่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเราเหมือนกันเรามีความฝันเดียวกันกับคนอื่น หรือว่ามีความฝันแบบคล้ายๆกับใครก็ตามบางครั้งการเจริญเติบโตหรือว่าวิธีการหรือว่าระยะเวลาการสำเร็จนั้นมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะ ฉะนั้นเราจะต้องปลูกความฝันแล้วก็แบบหว่านความฝันของเรานะคะ ต่อไปนะคะ ลุยทำต่อไปอย่าหยุดก้าวค่ะ เพราะว่าทุกการทำของคุณคุณต้องทำด้วยความสุขทำด้วยความรักนะคะ มันจะยิ่งทำให้คุณเหมือนกับว่าเรารดน้ำพรวนดินของเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกอะ่ะเพราะเราเรียนรู้ฝึกฝนนะคะ และรอคอยวันยิ่งใหญ่ของเรานะคะ ทุกคนสำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะ คุณนูรู้และเชื่อว่าคุณนูก็ สำเร็จยิ่งใหญ่ได้แบบง่ายๆสบายๆและสามารถที่จะนำพาทุกคนนะคะสำเร็จยิ่งใหญ่ไปด้วยกันได้อย่างแน่นอนค่ะและก็วันนี้นะคะ ถ้าใครที่แบบ อยู่ภาคเหนือนะคะพะเยาเชียงใหม่เชียงรายนะคะ หรือว่าอยู่ภาคอื่นๆก็ได้นะคะ อยากที่จะมาเรียนนะคะ เจอตัวกับครูนูนะคะ เป็น private coaching นะคะครูนูแบบ สอนการทำออนไลน์การออกมาไลฟ์สดนะคะ การที่เราจะได้มาทำออนไลน์นี้นะคะ เราต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีคิด ปรับเปลี่ยนวิธีการนะคะ ใครที่ต้องการที่จะอยากจะเรียนนะคะ เจอตัวกับครูนูนะคะ อยู่พะเยาหรือว่าอยู่ภาคเหนือยิ่งดีเนาะใกล้ ๆ กันนะคะ มาเจอกับครูนูได้นะคะ สนใจเข้าเรียนคอร์สไหนนะคะ ก็ทักสอบถามครูนูมาได้เลยนะคะ มีทั้งคอร์สออนไลน์ แล้วก็คอร์ส private coaching นะคะ group coaching นะคะ เรามาเจอกันแล้วมาปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ มาเรียนรู้วิธีการทำออนไลน์ มาเตรียมพร้อมการทำออนไลน์ในยุคโควิด คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่อยู่บ้านด้วยเงินเข้าบัญชีด้วยนะคะ แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ ได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ยุคโควิด แต่คุณต้องรู้ว่ายุคโควิด เป็นยุคที่โอกาสเยอะแยะมากมายค่ะ อย่ามองวิกฤตจงมองหาแต่โอกาสนะคะ ทุกคน ใครสนใจที่จะอยากจะเรียนหรือว่าใครสนใจที่อยากรู้เกี่ยวกับการทำออนไลน์นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามปรึกษาพูดคุยกับครูนูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะใครสนใจก็ทักไปที่ LINE แอดที่ครูนูให้ไว้นะคะ หรือทักมาที่ลิงก์ เพจนี้เลยนะคะ <laughs> เพจครูนูนะคะ หรือ inbox ไปที่เฟซครูนูก็ได้นะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะทุกคน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนู ขอบคุณที่ติดตามเพจครูนู ขอบคุณที่ให้โอกาสครูนูนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราอะ เป็นลมใต้ปีกกันผลักดันกันไปสู่เป้าหมายนะคะและครูนูเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าโคตรมีพลังเลยเวลาที่เราได้ออกมาไลฟ์นะคะเพราะมันเป็นจิตตั้งต้นของเรานะคะทุกคนอย่าลืมนะคะว่าจิตตั้งต้นของเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีมากถ้าเรามีจิตตั้งต้นที่ดีนะคะสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณนะคะคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ให้พลังใจกันทั้งสดและย้อนหลังนะคะครูนูขอเป็นพลังใจอันยิ่งใหญ่นะคะและเป็นแสงสว่างดวงใหญ่ให้กับโลกใบนี้นะคะทุกคนที่ต้องการมาร่วมสร้างไปกันกับครูนูนะคะสามารถทักมาสอบถามพูดคุยกับครูนูได้เลยนะคะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะรักและขอบคุณนะคะทุกคนมากๆเลยนะคะครูนูไม่เห็นมัน ครูนูเห็นภาพไม่ชัดนะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่ว่าส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะรักและขอบคุณทุกพลังใจนะคะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะทุกคน ยุคนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยบ๊ายบาย